เพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะพาพวกคุณมามูที่จังหวัดสุพรรณบุรีวัดไผ่แขก เราเดินตามรอยนะคะนี่คือจุดที่หนึ่ง
ตอนนี้เราก็มาเที่ยวที่วัดนะคะ วัดอะไรใครรู้บ้าง เดี๋ยวเรามาเฉลยกัน คนก็มาเริ่มรอกันแล้วนะคะ รออะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนรอแล้วก็มาสักการะก่อนนิดนึงนะคะ เริ่มจากกำยานเธอเอาเงินถวายก่อนเอาเงินใส่ก่อน อืมอืมเดี๋ยวก็ใส่ แล้วจุดกำยานให้ท่านท่านแสดงว่าท่านชอบกำยาน หมุนรอบๆวงกลมอ่ะอ่าโอเคสามที เราบอกท่านด้วย นะคะไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะเลือกเอาเลยว่าเราอยากทำบุญแบบไหนนะคะแต่เราจะไปดูธูปตรงนี้กันเพราะเราได้ทำธูปได้แหละ เทียน แล้ว และอันนี้ <laughs> ก็คือของเรามาแล้วหนึ่ง อีกสองรอลุ้นนะจ๊ะ อ่าใครไหวก็เตรียมเลยจ้ะพี่น้องประชาชน เลือกเลยนะคะลงเซียมซีจ้าเซียมซีเล็กใหญ่เลือกอะไรเลยตามความชอบ นงเซียมซีใครชอบ มาเลยจ้ะ
แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ใครที่มาวัดนี้อย่าลืมมาไหว้ขุนช้างด้วยนะ เอาละจ้านี่คือทางเข้านะคะ ไฮไลท์ของวัดนี้เลย คือเราจะมาต่อเส้นวาสนาเพิ่มโชคลาภเพิ่มความปังให้ตัวเองกัน ตอนเดินนะคะเข้ามานะคะเราก็จะมารับบัตรคิวก่อนเนาะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนั่งรอตรงหน้านะคะเขาก็จะมีเก้าอี้แล้วก็จะมีพนักงานนะคะคือมาคอยแนะนำเลยว่าตรงไหนตรงไหนตรงไหนเรานั่งตรงไหนนะคะแล้วก็แบบว่าพอเรานั่งตรงนี้เรารอเขาจะรับคิวคิวที่หนึ่งถึงสามสิบคิวที่สามสิบเอ็ดถึงหกสิบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปนั่งรอได้เลย แป๊บเดียวเสร็จ
ช้า
วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูบรรยากาศโดยรวมๆนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากเพราะว่าวัดนี้ปังจริงแนะนำตอนแรกอะเราไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามากเราอยากลองพอลองแล้วมันปังจริง เรามาวันนี้ถึงสองรอบด้วยกันวันแรกสามร้อยคิวไม่ไหวเลยต้องกลับก่อนแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งมาใหม่
ใครไม่เคยมีโชคก็เร่งให้มีโชคมีลาภไวๆใครการงานไม่ดีก็เร่งให้ดีไวๆนะเขาเรียกว่าพิธีต่อเส้นวาสนานะลงนะหัวใจเศรษฐีพ่อขุนช้างนะ เรียกว่า ฝ่ามือนะดวงดีฝ่ามือนะเศรษฐีนะอย่างตัวเนี้ยพอขุนช้างมาเก้านิมิตนะเมื่อปีหกสี่นะให้ลงบอกเดี๋ยวคนมานะพอลงไปแล้วก็คนมาตึมเลยนะอย่างที่เห็นทุกวันนี้นะ เออก็ไปติดตาม
ถึงตาเราแล้วจ้ามาดูกันว่าเขาทำอะไรบ้างอันดับแรกนะคะแล้วก็ถวายปัจจัยนะคะในพานไหว้ครูก่อนหนึ่งใบแดงเท่านั้นหลังจากนั้นนะคะหลวงพ่อก็จะทำการเขียนค่ะ เขียนทั้งสองฝ่ามือนะคะ แล้วก็ใครที่มีกระเป๋าสตางค์นะคะ หรือโทรศัพท์สามารถให้หลวงพ่อเจิมได้จ้ะ ห้องแรกนะคะ จะเขียนเส้นวาสนาให้เราอย่างเดียวนะ แล้วเราก็เดินมาอีกนิดนึงค่ะ อีกโต๊ะนึงนะคะ ถวายปัจจัยอีก ห้าสิบบาทค่ะ เพื่อให้ได้แผ่นทองมาทั้งหมด สาม แผ่นนะคะ ทำพิธีกรรมให้สมบูรณ์แบบค่ะ ท่านก็จะเอาแผ่นทองนะคะ มาวางตรงฝ่ามือเรา แล้วก็น้ำมันค่ะ แล้วก็มีคาถาอาคมอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อทำให้พิธีกรรมสมบูรณ์แบบที่สุด และก็คือเป็นการลงล้างหน้าทองด้วยตอนสุดท้าย
ไปนั่งรอตรง
พอหลังจากเสร็จพิธีนะคะ <laughs> เราก็เดินมาเจอหลวงพ่อค่ะ ก็เลยถวายสังฆทาน หลวงพ่อก็ย้ำนะน้ำหนาว่าอย่าลืมไปตรงขุนช้างนะ อย่าลืมไปตรงขุนช้างนะ มีเลขน้ำมนต์อยู่เนี่ยค่ะ ก็เลยเอาบุญมาฝากจ้ะ ค่ะ พอพิธีเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางมาก่อนจะขึ้นรถก็มาให้ดูกันว่า เวลาทำเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ก็จะเลอะมือ พยายามไม่อยากให้ล้างเลยอะ ไม่อยากให้ยันหาย ไม่อยากให้แบบว่าลายเส้นวาสนาเราหาย
ต่อไปนะคะ วันนี้มาเฉลยกัน เราไปวัดที่สุพรรณบุรีนะคะ วัดเดี๋ยวเราจะ ปักหมุดให้นะว่าอะไรนะ ปัก จี พี เอส ให้ดูว่าเราไปที่วัดไหนนะ สายมูห้ามพลาดค่ะ ของดีของเด่นนะจ๊ะ ไปลงมีลงหน้าทองให้นะคะ เขาก็จะมีให้แผ่นทองตอนแรกเราก็จะไปสักยันต์ก่อนหลวงพ่อก่อนนะคะ สักยันต์ แล้วก็ตัวเลข ตรงนี้จะไม่เหมือนกัน เราไปกันสี่คนนะคะ ตรงนี้จะไม่เหมือนกัน แต่ตรงนี้จะเหมือนกันหมด เป็นยัน เป็นการเปิดดวง เปิดวาสนา เปิดโชคลาภ เปิดเงินทอง แล้วเราก็ไปจะมีโต๊ะนั้นนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อนั่งอยู่ แล้วก็จะแบบว่า อันแรกเราใส่พานไหว้ครู ใส่พานครู ใส่พานครู แล้วก็ใส่ไปหนึ่งร้อยบาท แล้วก็สามารถเขียนนี้นะคะ หลวงพ่อก็จะเขียนมือ แล้วเราก็เอาโทรศัพท์ เอากระเป๋าไปได้ เดี๋ยวให้ดูกระเป๋า แต่ว่าโทรศัพท์ให้ดูไม่ได้ โทรศัพท์เราใส่ที่เคส ซึ่งโทรศัพท์เราอัดอยู่ นี่กระเป๋าเจิมให้ ให้หลวงพ่อเจิม ท่านน่ารักมากแล้วก็ดีมาก แล้วก็ให้หลวงพ่อเจิมให้ หลวงพ่อก็เจิมให้ แล้วก็เป่า คาถา เดี๋ยวเราจะลงคลิปนะ แล้วก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ในคลิปช่องสีแดงนะ ว่าทำยังไงบ้างอะไรบ้าง ลายเส้นลายเส้นใหม่ ยาบุตตื้อ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเสียอีกห้าสิบบาท ซื้อทองนะคะ แล้วเราหลวงพ่ออีกองค์ก็จะแบบว่าใส่ทาน้ำมันอะไรปุ๊บปุ๊บ แล้วเขาก็จะเป่า แล้วก็ทาตรงหน้าผาก แต่หน้าผากลบไปแล้ว แล้วเขาก็จะให้ครอบ รีวิว รีวิววัดสุพรรณบุรี ซึ่งคนต่อคิวเยอะมาก คิวแรกรู้สึกเขาจะเริ่มจัดคิว ตั้งแต่ตีห้า แต่ว่าพระท่านจะมาจริงๆประมาณ เริ่มสตาร์ทประมาณเก้าโมงนิดๆ คิวเยอะทำไม่นาน คนนึงก็ประมาณห้านาทีกว่าๆ ห้านาทีนิดๆก็เสร็จแล้วค่ะ ใครสนใจอยากเปลี่ยนดวง ลองเปลี่ยนโชคชะตา ลองมาที่วัดนี้นะคะ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ ใครสนใจนะคะ มามูด้วยกันนะ เราว่าดี เป็นวัน วันนี้เรามาครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกตรงกับวัน วันหยุดพอดี คนเยอะมาก เราได้คิวที่สามร้อยกว่า แล้วทีนี้ เหมือนหลวงพ่อบอกทำไม่ทันอะไรเงี้ย เราก็เลยกลับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาอีกทีวันนี้ พอดี ก็เลยอยากจะมารีวิว เพราะว่าหลายๆคนอ่ะ เขาบอกว่าเป็นวัดที่ทำแล้วปัง ทำแล้วเงินทองไหลมาเทมา ทำแล้วแบบ เป็นสายมูที่หลายคนห้ามพลาดจริงๆ